อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เอาเดี๋ยว
อ่าสวัสดีมื้อนี้ครับน้องๆเขาอัน
ครับ
นี่นะครับน้องๆเขามาเยี่ยมมายามครับน้อง FC ครับ
นะครับ มาจากไสครับ
มา มาจากอำเภอสมเด็จแม่นมาน้อง
แม่นครับ
มาจากอำเภอสมเด็จ ยังไม่ขึ้นนอนเดี๋ยววันผมเห็นชัดเออ
ครับ
มาจากอำเภอสมเด็จโอ้ดีใจหลายครับอันน้องเขาก็ซื้อตำซั่วตำมันมาสู้กิน
ครับ
กับน้ำเป๊ปซี่น้ำหยัง <laughs> น้ำโค้กน้ำโค้กนะครับเด้อขอบคุณขอบใจน้องๆเข้ามากับมื้อนี้เอ้าน้องๆก็ต้อนรับกันครับมื้อนี้ก็
โค้กครับน้ำโค้ก ครับ
นั่งกินน้ำกันเลย
ครับผม
โอ้ยตาเสามานี่ FC นี่ชุดนี้ชุดที่สามครับ เสาก็มีคนมาอยู่เสานี่ซื้อน้ำโค้กมาฝากอยู่
ครับ
เบิ่งเนี่ย เผ็ดเหรอ
บ่ บ่เผ็ด
เอาบักหลาบ้านตัวนี้มันนอกก็ยังเพื่อสมเด็จเลย
เอ่อ แบบอยู่อำเภอสมเด็จครับ แต่ว่ามัน มันบ่แม่นบ้านอยู่สมเด็จ
เลี่ยงเลี่ยงครับ
เลี่ยงครับ
เรื่องเรื่องโอ้เรื่องเรื่อง
อืม
อืม เรื่องเรื่อง โอ้ ไอ้เคยไปอำเภอสมเด็จอยู่ ไอ้ไปตะกี้ ไอ้ไป ไปส่งคน
ครับ
ไอ้เราก็ไปซื้อกับเขาวที่ตลาดตลาดเขาเรียกตลาดโต้รุ่ง
อ๋อครับ ตลาดโต้รุ่ง
ครับแม่ง โอ้ครับเลย อำเภอสมเด็จไงได้อำเภอสมเด็จ
ไงครับ
ครับไงไงเติบ
ใหญ่อยู่ครับ
จำได้อยู่ อืม
ลองไป ลองไปเบิ่งครับ FC น่าจะหลาย มีคนมักหลายคือหยังหนิสมเด็จ
โอ้บอก
แม่นครับ
โอ้โห แต่ว่าในขึ้นไปอำเภอสาสขันวัน
อันไม่แล้วอัน ไม่แล้วทุกมุมมันข้อไม่แล้ว คุณกำลังมา
จักแล้วมันทุ่มมือไหนมันทุ่มมือไปเนี่ย
รถเก็บขยะนะครับ
แม่นรถเก็บขยะ
จักยังครับ เป็นในแฝงอื้อว่า
รถฝาด เขาเจ้าใส่กรอกนะ ได้อยู่ได้อยู่
อันซื้อซื้อร้านไหนก็ทั้งเสียไฟแดงตาบ่
แม่ครับ
นะครับ
โอ้
ไปซื้ออยู่แถวบ้านไม่ให้กินครับ เขาเจ้าตำแซ่บ
ครับโอ้เตี๋ย
แต่ว่าย้านมันคายเครื่องก่อน
มันไก่ครับ
อืม
มันอยู่ไกล
อ๋อ อันนี้อันนี้ซ่อนตัวบ่หรือซ่อนไปกัน
ส่วนผมครับส่วนไอครับ
อ๋อซ่อนนี่บ่อ๋อเตี๋ย อืม
ซุมื้อนี้ค่อยเห็นนายอั๋นลงคลิปอยู่เดะ
ครับไอ้ไอ้ลงอยู่ตัวตัวไปเบิ่งเพจปลอมมั้งเพจปลอม
น่าจะแม่นครับ โอ้ เพจปลอมโคตรหลาย
ซุมซุมเพจปลอมมาก๊อปก๊อป
เอ้า
ก๊อปคลิปพี่ไปลงซุมื้อ
อันนี้แม่นเพจจริงบ่ครับ ที่ผมติดตาม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นเพจนี้บ่ครับ นี่ผู้ติดตาม
บ่แม่นอันนี้ปลอม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิมี
เพจปลอม
เอ้า ตอนนั้นผมกดไว้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามันก่อนแป๊บนึง
ซุ่มปลอมนี่ก็หลายนะ
หลายอีหลีครับมีแต่ซุมแกง
กดเข้าไปเห็นครับ ปลอมนี่หลายเห็นเห็นหลาย
นี่แม่นบ่ครับ นี่นี่นี่ผมติดตามไป
อันนี้ก็บ่แม่นอันนี้ก็ปลอม
เอาเป็นแสนเลยครับ
ระดับปลอม คือกัน
เนี่ย
ฟังไม่กันครับ
ลองลองหาช่องให้ผมนะครับ
ของแท้อ้ายนะ
ผมมาอยู่ว่ะ
ที่มาลั่นผู้ทานแหล่ไปเลย อรันผู้ทานแหล่
นี่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เพจอ้ายเยอะแต่ว่าอ้ายบ่ค่อยเผยแพร่นี่อันนี้ อันนี้อ่านี่อันนี้อันนี้
อันนี้ของแท้เลยแม่นบ่ครับ
เดี๋ยวเด้ออันนี้เฮ้ย มันติดตามสองหมื่นสามมั้ง อันนี้ก็ปลอม
โอ้หายากอีหลีซุมื้อนี้
อันนี้ก็ปลอมอันนี้ก็ปลอม
ของปลอมเลยครับ
ของแท้อยากเยอะด้วยอาจารย์
อืม
แม่งฝาดอย่างเดียวบ่มีรสชาติหยัง
อืม
เดี๋ยว นี่ซุมนี่ก็แท้อยู่กันอยู่อันนี้ก็แท้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคนมันแต่ว่าอ้ายบ่ค่อยได้ลงคลิป
ติดตามไปเลยครับติดตามไปเลยครับ
อันนี้ก็แท้อยู่บ่ค่อยได้เผยแพร่ <laughs> อันนี้ก็แท้อยู่นี่
ผมอยากเห็นคลิปแท้ๆไหม นี่แม่งยามออกคลิปผมสิได้ไปเบิ่งนำ
ครับ
ช่องปลอมก็แค่ก็ไปลงที่ไหนก็เบิ่ง
บ่อยากเห็นช่องแท้หรอหามาหลายอยู่แต่ว่านึกว่าอันเป็นแสนเนี่ยนึกว่าช่องแท้
ว่า ช่องอันของอ้ายเฟซอ้ายมันคนติดตามสองหมื่นสามนึง คนติดตามสองหมื่นสาม
ว่าแต่ว่าช่องปลอมคนติดตามโพดหลาย
หลายอยู่
แม่นเขาเจ้าปลอมช่องเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปใน YouTube เลยครับจงเข้าไปเบิ่งเว็บอ้าย
เน็ตช้าครับ
ที่อ้ายสิลิงก์เดี๋ยวใช้ใช้เน็ตอ้ายก็ได้
อ้ายได้ติดเน็ตอยู่แม่นบ่
ติดอยู่
ครับเดี๋ยวไปเชื่อมเน็ตก่อนก็ได้
ครับผม
เพราะว่าเน็ตผมมันลด speed แล้วมันแฮ่งช้า
ครับผม อืม
เบื่อคักนานบ่ได้กินดอก
บ่เป็นหยัง
ยังขอแต่อัดคลิปมันเหรอ
เอาโลดกินเลย
เพราะเรามีคลิปลงก็พอแล้วนะครับ แม่นบ่ครับ
ครับครับผม
เดี๋ยวผมก็ติดตามมาตลอดเดะในเฟซอันที่ว่าเป็นแสนน่ะ
ครับ
ไอ้รอดไปแต่ครับบ่มาเล่นนำกันบ่ครับ
เพิ่งรู้เลยครับว่าเป็น
อันรอดโลนอืม โอ้ย ตอนนั้นโอ้ยหมอนั่นติดยาแล้วบ่คือดอก ไอ้คนซื้อรถนะครับว่าบ่ครบแล้วบ่ครบแล้ว
แม่นบ่ครับ
ครับนั่นโพด เล่นแต่ยาโพด
ผมก็บ่มักเดะซุมติดยาไง
ครับ
ผมมาไหม บ่เร็วครับ
อืม
แม่นอันนี้ช่องแท้เลยแม่นบ่ครับ
ช่องแท้ YouTube เนี่ยแต่ว่าไอ้เฟซอ้ายอ้ายสิเข้าอ้ายทิ้ง
อืม
ลิงก์ไว้ใต้ในเฟซเนี่ย
อ้ายติดตามใน YouTube ให้ผมไป
อ่ายังครับ
ติดตามให้ผมเลยก็ได้ครับ
ครับผม
ไว้เบิ่งไว้เบิ่ง
นี่นี่ของแท้อ้ายนี่ คนติดตามสองหมื่นสาม
นี่บ่ครับ
แม่นครับ
นี่ครับติดตามไว้แล้ว
ครับผม อืม ขอบใจหลายน้องติดตามรถ
เอาช่วยกันโอ้
อืม อืม แสดงว่ามีญาติทางห้วยเม็กพุ่นดอก
แม่นครับ
แม่นครับ
โอ้ นั่นล่ะห้วยเม็กหม้องนั้นล่ะอ้ายเคยไปถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
แม่นครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตุ๋นน่ะตรงข้ามคือตรงข้ามที่ว่าการอำเภอห้วยเม็กอะ
ครับ
อ้ายมันสิมีถนนฝั่งทางพี่น่ะวะทางทางทิศ ทางทางพี่อะตรงไปหน่อย แล้วสิพ้อเลยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตุ๋น ร้านก็ไคๆอยู่แซ่บอยู่ ถ้าห้วยเม็กอ้ายเขา เอฟ ซี อ้ายมันก็หลายอยู่
หลายครับ
มันก็โทรมาบอกอ้ายไปไหว้พระธาตุพนมจำลองอยู่แม่นบ่
แม่นครับ
อืมไปพระธาตุพนมอ้ายบ่ได้ไป มันโทรมาอยู่
ต้องไปหารีวิวนำสมเด็จแล้วครับอ้าย
อะไรครับ
ต้องไปหารีวิวนำสมเด็จนำ เอฟ ซี หลายอีหลี
เตี้ยอืม ที่มันก็หลายแล้วแถวหนองกรุงศรีก็หลายอยู่นะ แถว ว่าไหนไปเที่ยวนั่น
อ้ายไปทางไหนครับ
ทางภูสิงห์มันสัตกัน
ออกยางสาดนี่บ่ครับไปอำเภอเมืองครับ
แม่นไปเข้าไปในเมืองกันเพราะนั้น บ่ได้ไปสวรรค์ประเทศ ตอนแรกว่าสิไปแล้วค่ำก่อนแล้ว เที่ยววัดภูสิงห์อะลงมาก็เมื่อยแล้วนะ <laughs> มันสิค่ำแล้วเลยกลับบ้านเนาะ กลับมาฮอดในเมืองกสิณ ก็พักกินข้าวไปตลาดโต้รุ่งในเมืองกสิณอีก น่านั่งกินตำบักหุ่งซิ ก็ไปเดี่ยวไปนำไอ้เดี่ยวสองคนไปนำผู้นี้น่ะ สองคน ว่าพวกตัวยังเรียนอยู่บ่
เรียนอยู่ครับ
เรียนครับ
อ๋ออ๋อตัวโอ้ตัวพวกตัวเรียนโรงเรียนใด
ผมเรียนอยู่สมเด็จครับ
อ๋อสมเด็จ
เดี๋ยวผมสิไปแชร์ให้คลิป
ครับผม <laughs> แค่รถ น่ากินบ่ โอ้ยผม นั่นไอ้ เช้านี่กินแล้วเนี่ยกินกับตำบักหุ่งแล้วเที่ยงมาบ่ทันอยากปานใดนี่ เอามาโตมาก็เลยเออสนุกอ้ายก็เลยอยาก ถ่ายคลิปถ่ายหยังแหน่ซั้นดอกมีคลิปลง <laughs> เออแม่น
นี่ล่ะครับพอดีเลยนี่ลง
ร้อนครับมื้อนี้
ครับเป็นอากาศมันร้อนตั่ว
มาแน่นเย็นอยู่เดะครับผมขี่รถมาร้อนว่าซั้น
ติโอ้มันบ่ค่อยมีต้นไม้หลายซื่อ
เออ
ถ้ามีต้นไม้หลายน่ะสิเย็นดีกว่านี้อยู่
แม่นครับแต่ตอนนี้ก็ยังเย็นดีใส่เสื้อแขนยาวยังบ่ร้อนเนาะ
เอ้าเย็นครับตอนนี้
ใส่เสื้อแขนยาวอยู่แถวบ้าน
มันบ่เอา
อืม สบายดีอยู่จั่งซี้
เลาใส่บักกอกหลายโพดฝาดครับ
อืม
อืม
มื้อนั้นบ่มีผู้สาวมานอนนำบ่ครับ
อืมบ่ทันบ่ทันได้มีบ่ทันได้เล่นเอาปานใดบ่ได้ตั้งใจเล่นคักปานใด แล้วคันตั้งใจเล่นปานนี้มันสิได้แล้วแต่มันขี้คร้านไปเล่นเขา คือไปเล่นมีแต่คนมีผู้บ่าวหมดแล้วเว้ย
เห็นกินนายอั๋นไปจีบสาวอยู่ มข. ครับแต่กี้
หัวบ่
เออ
ครับ
เอาแต่ตัวมักคลิปจีบสาวบ่
แม่นแม่นครับ
แม่นครับ
อืม
โอ้ครับจักหน่อยผมสิขออัดคลิปคำคมนะครับ
คลิป